ส่วนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่ที่สี่จังหวัดสงขลานะครับก็ได้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจยานพาหนะและก็วัตถุต้องสงสัยป้องกันการก่อเหตุรุนแรงหลังเกิดเหตุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสครับ ภายหลังเกิดเหตุระเบิดแฟลตตำรวจสภ.เมืองนราธิวาสและเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับทำให้เขตพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการยกระดับความเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยเขตเมืองมากขึ้นเพื่อป้องกันกลุ่มคนลักลอบเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ครับ
นายมู่ย้ายสุกิจเทพมนเทียนหัวหน้าชุดเขตเมืองสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่ที่ซีก็บอกนะคะว่านายชวกิจสุวรรณคีรีนายอำเภอหาดใหญ่ได้สั่งการให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเพิ่มความเข้มงวดการตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนหมวดอักษรรวมไปถึงการดัดแปลงสภาพรถยนต์แล้วก็รถเครื่องอย่างละเอียด
ครับ
รวมทั้งตรวจสอบบุคคลสัมภาระต้องสงสัยหรือว่าพฤติกรรมคนร้ายที่อาจจะแฝงตัวเข้ามากับนักท่องเที่ยวเพื่อจะก่อเหตุขณะเดียวกันค่ะก็ยังทำงานประสานกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่เพื่อจะร่วมกันดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ
พร้อมยังมีการบอกเพิ่มเติมนะครับว่าขณะนี้เศรษฐกิจหาดใหญ่กำลังฟื้นตัวทางบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เริ่มลบมาคึกคักจากกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียและก็สิงคโปร์ที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่องจึงอยากให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดขณะเดียวกันยังสามารถร่วมกันเป็นหูเป็นตานะครับสอดส่องดูแลและก็แจ้งเบาะแสหากพบสิ่งปกติผ่านสายด่วนความมั่นคงหนึ่งสามสี่หนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งนี้เพื่อลดช่องว่างในการก่อเหตุของผู้ที่ไม่หวังดีและร่วมกันป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับการรักษาความปลอดภัยสูงสุดในพื้นที่ด้วยครับ
กรณีพิเศษช่วงนี้ว่าให้มันตรวจตราดู ดูแบบ เข้มเข้มข้นมากมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฝาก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 ถึงถึงชาวบ้านด้วยถ้าผิดสังเกต อะไรที่ผิดสังเกตรีบรีบรีบแจ้งนะครับรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อสที่ว่าอยู่รีบแจ้งเลยนะครับรีบแจ้งโดยโดยด่วนนะครับ อย่าคิดว่า ไม่มีอะไรไม่ใช่ก็แจ้งเลยครับไม่ไม่เสียหายท่านแจ้งเลย ตรวจสอบมาแล้วก็ไม่มีอะไรก็โอเคก็ไม่เป็นไร แต่ว่าแจ้งเลยครับแจ้งทันทีโดยด่วนเลยครับ
อย่างที่หัวหน้าชุด สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนบอกนะคะถ้าพบเห็นสิ่งผิดปกติในพื้นที่นะคะให้แคบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีอย่าแล่ว่ามันอาจจะไม่มีอะไร
ครับ อืมครับ
จริงๆมันอาจจะมีอะไรก็ได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ากลัวว่าจะแจ้งแล้วจะเสียเปล่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรมันก็ไม่พลือ
ใช่ครับ นั้น ครับ
แต่ถ้าเกิดพบว่ามันเป็นสิ่งผิดปกติจริงๆเนี่ยก็อาจจะได้มีแนวทางในการที่จะช่วยเหลือได้ทันนะคะเพราะฉะนั้นก็รวมกันเป็นหูเป็นตาดูแลรวมกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะพี่น้องประชาชนถ้าเกิดพบเห็นสิ่งผิดปกติก็แจ้งหนึ่งสามสี่หนึ่งหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ค่ะ
อืม